ผมพยายามหลายเทื่อแล้วครับว่าที่เอาบักเว้นนี่ไปอาบน้ำแต่มันก็ไม่ยอมอาบจักเทื่อครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้น น้ำยาอาบน้ำใดอยากสนับสนุนผม เพื่อที่จับบักคุ้ยนี่อาบน้ำได้โปรดเถอะครับติดต่อมาเลยเด้อครับผม
กระแสตอนนี้ค่ะโอ้โหภาพยนตร์เรื่องไหนก็แทบจะไม่มีใครต้านแล้วนะคะฉุดไม่อยู่จริงๆค่ะสำหรับหนังไทยบ้านนะคะเรื่องสัปเหร่อค่ะหลังจากที่เข้าฉายแล้วก็สามารถโกยรายได้ทะลุสามร้อยล้านบาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะงานนี้คุณผู้ชมขาบอกเลยว่านักร้องชื่อดังอย่างก้องห้วยไร่พี่ชายสุดที่รักของต้องเตผู้กำกับนะคะก็คือถึงกับขนาดโล่งอกเลยค่ะโอ้ยตอนแรกจะมายืมตังกูตอนนี้โอ้โหโชคดีแล้วค่ะก็ก่อนหน้านี้มีการออกมาโพสต์ข้อความจากใจตัวเองถึงน้องรักนะคะผ่านทาง Facebook ค่ะบอกว่าผมก็แค่รักน้องที่มีบุญคุณต่อผมผมเห็นสีหน้าเขาเนี่ยทำงานด้วยความเครียดแล้วก็กดดันเลยบอกน้องไปว่าเอาเอางั้นแหละเอาเท่าที่ได้แล้วกันเป็นไปในแบบที่เคยเป็นนั่นแหละถ้าหนังมันเจ๊งเนี่ยเดี๋ยวเอาเงินพี่ไปเลยแล้วก็ไปจ่ายคืนเขาซะผมก็เลยพยายามจะถามทีมผู้สร้างหนังทีมผู้จัดหนังเรื่องนี้ว่างบประมาณจริงๆแล้วมันเท่าไหร่นะคะปรากฏว่าในใจตั้งธงไว้แล้วน่าจะหกล้านบาทและไม่เกินนี่หรอกพอน้องบอกว่างบสิบล้านเลยโอ้โหเลยหลงอุทานไปว่า อย่างเงี้ยนะคะคุณผู้ชมขาไม่เจ๊งแล้วกูโล่งแล้วก่อนหน้านี้ก็ออกมาโพสต์เอาไว้แบบนี้ค่ะเขาก็มีการแฮชแท็กด้วยนะคะว่าเหตุผลที่โพสต์บ่อยๆๆๆเนี่ยคือเป็นแบบนี้แหละค่ะก็คือกลัวเจ๊งนะคะเพราะว่าเดี๋ยวได้มีการยืมเงินกันแน่นอนค่ะแถมไม่พอค่ะก่อนหน้านี้นะคะแน่นอนว่าทางด้านของต้องเตเองเนี่ยเขาก็ไม่คิดว่ายอดมันจะทะลุไปถึงขนาดนี้เขาก็เลยมีการโพสต์เอาไว้ค่ะบอกว่าถ้าหนังทะลุร้อยล้านเนี่ยจะอาบน้ำค่ะจนตอนนี้เรียกได้ว่าคิวทองมากๆนะคะยังไม่ได้มีการอาบน้ำให้สักทีค่ะไม่รู้จะยังไงคอนเทนต์ก็ยังไม่ได้ทำเพราะเดินสายโปรโมทสุดๆเลยคุณผู้ชมค่ะก็ยังไม่ได้มีเวลานะคะกระทั่งล่าสุดค่ะทางด้านของก้องห้วยไร่นะคะมีการออกมาโพสต์อีกครั้งหนึ่งถึงขนาดทนไม่ไหวแล้วค่ะเพราะว่าต้องเตไม่ยอมอาบน้ำสักทีเขาก็ออกมาโพสต์เป็นคลิปเลยค่ะลงใน TikTok ส่วนตัวนะคะบอกว่า ตอนนี้คือต้องการครีมอาบน้ำมาอาบน้ำให้คนไม่อยากอาบน้ำไปชมคลิปนี้กันดีกว่าค่ะ
ผมพยายามหลายเทื่อแล้วครับว่าที่เอาบักเว้นนี่ไปอาบน้ำแต่มันก็ไม่ยอมอาบจักเทื่อครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้น น้ำยาอาบน้ำใดอยากสนับสนุนผม เพื่อที่จับบักคุ้ยนี่อาบน้ำได้โปรดเถอะครับติดต่อมาเลยเด้อครับผม น้องหนู
ผงซักฟอกยาซักผ้าหมู่นี่เด้อ
เหม็นครับมันไม่ไหวแล้วครับผม
แนวล้างพื้นล้างบ้านหมู่นี่
แต่ว่าน้ำยาล้างห้องน้ำบ่เป็นอย่างเนาะครับเอาไว้โอกาสหน้าเนาะนะครับผมมันสิกัดผิวโพดเนาะเอา
ขี่มาน้ำมาก็ได้เด้อ
มาโลดอาบน้ำหมาอาบน้ำงัวเอามาเอามาเบิ้ลโลดผมอยากจับบักฮานี่อาบน้ำ
มีอยู่ค่ะ มันมีแนว
ซ้ำนี่ละไปแล้ว